ก็ สไลด์กลับ มีปาด วางซ้าย เราก็มานั่งอยู่ในเกรดเดอร์ครับ แล้วก็มาดูวิธีการขับ บรรดาเครื่องจักรรถเกรดมั้ง ไอเกียร์เยอะกว่าเขา หรือว่ามีเยอะกว่านั้นอีก
น่าจะมี
รถกัดแล้วเยอะกว่า สวิกเยอะกว่าอีก ปิดน้ำแล้ว แล้วใครจะ นะ นานหลบอยู่ในตู้
โอ้ยยังยังลบเหรอ
เอออยากหลบเลยอ่ะ <laughs> ถ้าได้พรมน้ำด้วยเนาะอยากสวยเลยนะนี่
มันไม่มีงบเขาไม่มีเนาะ
รถไม่มีรถน้ำถ้ามีรถน้ำนี่โอ้
ไม่มันไม่มีในงบเขานะเขาให้ปรับเกรดเฉยๆอย่างนี้นะ
อ๋อแต่แต่รถน้ำเรามีอยู่แล้ว
มี มีครบชุด
รถบดก็มีนะครับ
ครับผม
รถบดรถเกรดเดอร์รถสิบล้อนะครับของ
เรียกใช้บริการได้ด้วยครับ
สออุดม
รอบ ทรัพย์
ทรัพย์นะครับ อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับรับ รับ เกรดเดอร์เกรดถนนบดอัดถนนนะครับหรือว่าเป็นงานถมที่ นะครับเขตสุรินทร์ สุรินทร์บุรีรัมย์ ไปได้หมดนะครับขอให้แต่จ้างครับ สออุดม ทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์เท่าแก่ไว้นะครับ ไว้ติดต่อใครสนใจก็เรียกใช้บริการได้นะครับเนี่ยครับทำถนนเกรดถนนเกรดเดอร์บดอัดนะครับ สนใจสอบถามกันได้มีครบชุดนะครับ สองรอบเองเสมอแล้ว รอบต่อไปก็ต้อง
ครับรอบไป
รอบ
รอบมาผสมอีก
ประมาณกี่รอบผสม
สี่ห้ารอบเลย
สี่ห้ารอบนะครับ ไอ้นี้เบสิกขนาดนี้ก็ถือว่ายังยังแบบยัง ยังไม่สุดใช่ไหม
ครับผม
ปกติก็จะมียากกว่านี้นะครับ มียากกว่านี้ ก็เหมือนใครถนัดทางไหนก็ ชอบทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ อย่างบางคนก็ถนัดรถแมคโคร บางคนก็สิบล้อนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ เอาเมื่อกี้ทำอะไรล่ะโอ้ หัวทิ่มเลยครับ นี่ครับเกรดเดอร์ที่กลัวที่สุดก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ตอไม้ที่มันฝังอยู่ใต้ดินนะรากรากไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนะครับราก
รากแบบราก อุ้ย
ที่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเนี่ยเวลาเราเราเก็บข้างๆเนี่ย เก็บข้างๆแบบเนี้ย เนี่ยครับ อันตรายที่สุดก็คือรากไม้ รากไม้นะครับ
แบบยูอาร์เหนียวอีก
ที่ต้อง ยูยูคาเนี่ยของเขาอยู่แล้วครับเนี่ย
อุ้ย
คืออันนี้เราชะลอนะครับ คือ ผ่านครับเวลาเราระวัง
มัน
ไม่โดนนะครับไม่โดนแต่เรา เราไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้โอ้โห หัวทิ่มเลยครับทั้งสองคนเลย ครับการขับ ฝีมือครับฝีมือ
อุ้ยอี
นิดเดียว เจ็ดร้อยเมตร สิ้นสุด มันเกิดแจ้งไงกี้หนู
เกิดนาเจ๊งสวดมาก
อือดูอือ
เห็นไหม
อือ
นี่ขนาดเฉียดเฉียดแล้วเนี่ย
อือ เฉียดเฉียดนะนี่ พอพอเราทำอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ทั้งสองฝั่งแล้วเราต่อไปก็
มิกสมกันอีก
มิกผสมกันอีกรอบหนึ่ง อ๋อนี่เผื่อใคร นะครับไปขับเกรดเดอร์ใหม่ๆนะครับ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับ
แล้วแต่
ใครรู้แล้วก็ คอมเมนต์บอกอีกทีก็ได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
แต่บางที่บางที่เขาก็ไม่ให้มิก ที่นี่ก็ให้มิก
มันแล้วแต่บางที่บางที่ก็เอาเลย หลังจากเรา mix เสร็จเรียบร้อยครับต่อไปก็
เรามิกอีก
mix อีกรอบ จนกว่าจะสวยงาม ดู ตาเฮ้ย ดู ล้มเลยอ่ะเห็นไหมอ่ะ ผมบอกแล้วไม่เชื่อ
ขี่ช้าๆลงรถแล้วทำทาง
โอ้ย
ดูมันไป
ไปต่อ นี่แหละที่เรียกว่าล้มแล้วลุกได้
ลงแล้วรีบลุก
ล้มแล้วรีบลุกลุกแล้วก็ต้องสู้
ลงแล้วต้องรีบลุก
สวยงามเลย ก็โอเคนะครับนี่ก็บดอัด บดไม่ใช่บดอัดนะครับเกรด
ดูรถช่างเอียวมาบดให้ครับ
เกรดนะครับโอ้รถผมบดไม่ได้หรอก ไม่มีไม่มียางบด พอดีงบเขามาแค่เกรดเดอร์กับผสมดินหินคลุก แน่ มาก่อนมานี่มา นี่ครับช่วงเวลาเลิกเรียนครับตอนที่เรานั่งเมื่อกี้นั่งรอไม่มีรถเลยครับ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ <laughs> พอเวลาทำทางปุ๊บ อืมไปยังไงครับ
เดี๋ยวก็คอมเมนต์อีกเดี๋ยวนี้นะ
ไป ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมงานสออุดมทรัพย์นะครับ ใครที่ต้องการรถเกรดเดอร์ หรือว่ารถบดรถ หินคลงหินคลุกนะครับ ที่แบบจะทำทางนะครับ ยาวๆ เข้าไร่เข้าสวน หรือว่าพื้นที่ ถมดินนะครับ สิบไร่หรือยี่สิบไร่นะครับ ก็เอารถเกรดเดอร์ไปปรับพื้นที่แล้วก็บดอัด ทีเดียวจบ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ